เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรับกันก่อนเลย เมื่อคนหนึ่งที่เราหมายปองอยากจะได้ตัวมาร่วมทีมก็คือมาร์คเกฮีปะกหลังทีมชาติอังกฤษจากค่ายปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซหลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทางต้นสังกัดของเขาระหว่างการแข่งขันในฤดูกาลที่แล้ว นอกจากนี้เขาก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษภายใต้การกุมบังเหียนของทางเกรตเซาเกตที่ผงาดคว้ารองแชมป์ในการแข่งขันศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วย โดยตัวของเขาเองก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอดและติดทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวข้างต้นนั่นจึงทำให้ความสนใจในตัวเขาพุ่งทะยานขึ้นมาแบบเป็นทวีคูณในเวลาเดียวกัน ทั้งนี้นอกจากทางลิเวอร์พูลของเราแล้วสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เป็นอีกสโมสรหนึ่งที่แสดงความสนใจในตัวของทางเกฮีเข้ามาอย่างจริงจังด้วยเหมือนกันทำให้มันมีโอกาสสูงมากที่จะเกิดศึกแย่งชิงประมูลลายเซ็นของนักเตะในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์นี้ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็ได้ระบุออกมาเลยว่าจุดยืนของทางคริสตัลพาเลซสำหรับดีลดังกล่าวข้างต้นนั้นมันยังคงเหมือนเดิมนั่นก็คือการที่พวกเขาจะยอมปล่อยตัวนักเตะออกมาก็ต่อเมื่อได้สนนราคาตามที่มีการได้ตั้งเอาไว้ซึ่งอยู่ที่ตัวเลขสูงถึงระดับ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว นั่นเป็นเพราะตัวของทางเกฮีเองยังคงเหลือสัญญากับพวกเขาถึงปี สองพันยี่สิบหก แต่นั่นก็หมายความว่าในช่วงซัมเมอร์นี้มันจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่พวกเขาจะสามารถรีดเร้นค่าตัวของนักเตะออกมาได้สูงที่สุด อย่างไรก็ตามตัวเลขดังกล่าวข้างต้นนั้นก็ดูเหมือนว่าจะสูงเกินไปสำหรับทีมของเราและหากพวกเขาไม่ยอมเปลี่ยนจุดยืนดังกล่าวโอกาสที่นักเตะจะมาลงเอยในถิ่นแอนฟิลด์นั้นก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นเหมือนกัน ไหนๆก็พูดถึงเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูดาวรุ่งพุ่งแรงที่เป็นตัวความหวังใหม่ของทีมเราเองกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือทางเซฟฟันเดนเบิร์กปะกหลังดัชแมนที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมระหว่างการเก็บตัวฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นและสามารถสร้างความประทับใจให้กับบรรดาสตาฟโค้ชของสโมสรได้เป็นอย่างมาก อันที่จริงแล้วเจ้าตัวเองก็ปลดล็อกความสามารถที่ดีที่สุดของเขาออกมาให้เห็นกันตั้งแต่ระหว่างการถูกยืมตัวไปเล่นกับทางไมล์ศูนย์ห้าในการแข่งขันบุนเดสลีกาเมื่อฤดูกาลที่แล้วจนเขากลายมาเป็นที่จับจ้องของหลายสโมสร หนึ่งในนั้นก็คือทางไมล์เองที่มีความพยายามอย่างหนักในการจะติดต่อขอซื้อตัวเขาไปร่วมทีมแบบถาวร แต่สุดท้ายก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเงินที่พวกเขาพร้อมจะจ่ายให้กับทางลิเวอร์พูลนั้นต่ำกว่ามูลค่าที่ทีมของเราได้ประเมินเอาไว้สำหรับนักเตะรายนี้ค่อนข้างมาก แต่ล่าสุดทางคริสเตียนไฮเดลผู้อำนวยการสโมสรของไมล์เองก็ออกมาเน้นย้ำอีกครั้งถึงจุดยืนของพวกเขา และเจ้าตัวก็ได้บอกอีกว่าทางฟันเดนเบิร์กอยากจะย้ายไปอยู่กับพวกเขา และอุปสรรคเดียวที่ขวางกั้นเรื่องนี้อยู่ก็คือทางลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง หากคุณสอบถามความคิดเห็นของเราแน่นอนที่สุดว่าเราอยากจะเห็นทางเซฟฟันเดนเบิร์กอยู่ค้าแข่งกับเราที่นี่ต่อไปนะไฮเดลกล่าว แล้วมันก็ไม่ใช่แค่เราฝั่งเดียวด้วยที่มีความคิดในลักษณะนั้น เพราะตัวของนักเตะเองก็อยากจะอยู่กับเราด้วยเหมือนกัน อย่างไรก็ตามเราให้ความเคารพในการตัดสินใจของทางลิเวอร์พูลเมื่อพวกเขายังไม่ได้มีการฟันธงอนาคตของทางฟันเดนเบิร์กออกมาแบบแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่สิ่งที่มีความชัดเจนเลยก็คือทางฝั่งของเราเองจะไม่ยอมจ่ายเงินค่าตัวของเขาสูงถึงระดับ ยี่สิบ ล้านปอนด์ขึ้นไป ซึ่งนั่นเป็นตัวเลขที่ทางลิเวอร์พูลแสดงความต้องการออกมาให้รับทราบ สโมสรของเราไม่สามารถที่จะจ่ายเงินในระดับนั้นได้เลยนะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่กลายมาเป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางในช่วงหลายวันที่ผ่านมา นั่นก็คือการไล่ล่าตัวทางแอนโทนี กอร์ดอน ปีกตัวเทพของทางสาลิกาดง นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ที่มีความคืบหน้าออกมาอย่างต่อเนื่องไม่เว้นวัน หลังจากเมื่อวานนี้ก็มีรายงานข่าวออกมาว่าต้นสังกัดของนักเตะเองได้เรียกตัวทางกอร์ดอนมาหารือเพื่อเคลียร์อนาคตของเขาว่าจะเอาเช่นไรต่อไป โดยมันมีสองแนวทางให้ตัวนักเตะจะต้องทำการตัดสินใจ อย่างแรกเลยก็คือการอยู่ค้าแข่งกับทางพวกเขาต่อไป ซึ่งจะทำให้เจ้าตัวได้รับการตกรางวัลเป็นการต่อสัญญาฉบับใหม่มูลค่ามหาศาล ซึ่งจะทำให้เขาได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอย่างมีนัยสำคัญอีกด้วย ทางเลือกที่สองก็คือหากเขาไม่ได้มีใจให้กับทางนิวคาสเซิลอีกแล้ว พวกเขาก็พร้อมที่จะปล่อยตัวนักเตะออกจากถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คไปตามทางของเขา แต่จะต้องได้ค่าตัวตามที่มีการตั้งเอาไว้ ซึ่งอยู่ที่ระดับขั้นต่ำ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ขึ้นไป ล่าสุดมันก็มีอัปเดตใหม่ที่ส่งตรงมาจากทาง Liverpool Echo สื่อวงในของทีมเราที่ได้ระบุว่าจุดยืนของนักเตะเองก็ยังคงมีความชัดเจนเหมือนเดิมว่าเขาต้องการจะย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลและเจ้าตัวก็มีความกระตือรือร้นที่พร้อมจะผลักดันดีลนี้ด้วยตัวของเขาเองเพื่อสานฝันในการย้ายไปอยู่กับทีมที่เขาตามเชียร์มาตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวยังเป็นเด็กให้กลายมาเป็นความจริง แม้กระนั้นมันอาจจะหมายถึงการเรียกร้องขอขึ้นบัญชีย้ายทีมก็ตาม ทางฝั่งของลิเวอร์พูลเองก็พร้อมที่จะเดินหน้าดีลนี้อย่างจริงจังนับตั้งแต่บัดนี้ไปจนกระทั่งช่วงสิ้นสุดสัปดาห์หน้าเพื่อหวังที่จะปิดดีลการคว้าตัวนักเตะให้ได้สำหรับการเข้ามาเสริมทัพเป็นนักเตะรายแรกในยุคของอาร์เนอร์สล็อต ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูมุมมองของไทเลอร์มอร์ตันมิดฟิลด์ของเราที่ได้พูดถึงทางอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่ของทีมซึ่งสร้างความประทับใจอย่างยิ่งให้กับทุกคนที่สโมสรนับตั้งแต่ที่เขาเข้ามารับงานต่อจากทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัล เมื่อมอร์ตันได้ชี้ชัดเลยว่าคนที่ไม่ชื่นชอบสไตล์การเล่นของสล็อตนั้นก็ไม่สมควรจะเป็นนักฟุตบอลและก็คงมีแต่คนที่ดูฟุตบอลไม่เป็นเท่านั้น สไตล์การเล่นแบบที่บอสกำลังฝึกสอนเราอยู่นั้นมันผลิดอกออกผลออกมาให้เห็นแล้วนะว่ามัน work มากๆมอร์ตันกล่าว ในตอนนี้คุณก็น่าจะได้เห็นแล้วว่ามันเริ่มลงตัวต้องขอชื่นชมฝ่ายบริหารของสโมสรด้วย ผมคิดว่าเราเองก็มีทีมที่ยอดเยี่ยมเรามีนักเตะที่สุดยอดมากมายแต่สล็อตกำลังพัฒนาทีมไปในทิศทางที่ดีขึ้นและผมก็คิดว่าเรากำลังเดินมาในเส้นทางอย่างที่มันควรจะเป็น เขารัก Total Football และมันก็เป็นสไตล์การเล่นที่ผู้คนมักจะชื่นชอบหากคุณไม่ชอบสไตล์แบบที่เขาเล่นคุณก็ดูบอลไม่เป็นแล้วล่ะหรือบางทีคุณก็ไม่ควรจะเป็นนักฟุตบอล มันคือ Total Football และมันเป็นรูปแบบการเล่นในฝันสำหรับมิดฟิลด์ทุกคนคุณจะเห็นได้เลยว่าการยืนตำแหน่งและรูปแบบการเล่นของเราในตอนนี้มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยม มันได้ผลออกมาอย่างดีเยี่ยมเสียด้วยนะผมคิดว่ามันสุดยอดมากเลยมันช่วยให้เราสามารถครองเกมได้และเราก็แสดงมันออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนตลอดสองเกมล่าสุด เราครองบอลได้เหนือกว่าเราสามารถคุมเกมเอาไว้ได้และเราก็แสดงให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่สุดยอดระหว่างการแข่งขันกับทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆอย่างทางอาร์เซนอลนั่นแหละเป็นเครื่องที่พิสูจน์มันออกมาได้อย่างเป็นรูปธรรม เมื่อพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับทางอาร์เนอร์สล็อตจากมุมมองของนักเตะภายในทีมของเราเองกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูความคิดเห็นของคู่แข่งอย่างทางเอริกเทนฮากนายใหญ่หัวใสของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรคู่อริตลอดกาลของเรากันบ้าง หลังจากตัวของเขากับทางสล็อตก็เคยเผชิญหน้ากันมาแล้วหลายต่อหลายครั้งสมัยที่พวกเขายังคุมทีมอยู่ในลีกบ้านเกิดที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ล่าสุดพวกเขาก็จะมีโอกาสได้กลับมาวัดฝีมือกันอีกครั้งระหว่างเกมอุ่นเครื่องในการทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาในโปรแกรมแดงเดือดนอกประเทศซึ่งจะฟาดแข่งกันในเช้าวันพรุ่งนี้ นั่นทำให้ระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมดังกล่าว เทนฮากก็ออกมายอมรับเป็นครั้งแรกเลยว่าเขาหวั่นใจกับผลงานของสล็อตระหว่างการทัวร์แดนลุงแซมในครั้งนี้ หลังจากทีมเพิ่งจะเอาชนะทางอาร์เซนอลมาได้ ซึ่งเป็นรองแชมป์เก่าของพรีเมียร์ลีก สองประตูต่อหนึ่ง ซึ่งตรงกันข้ามกับทางเรดเดวิลที่ไปแพ้ให้กับทีมของมิเกลอาร์เตต้ามาด้วยสกอร์เดียวกัน ผมคิดว่าอาร์เนอร์สล็อตได้มาอยู่กับทีมที่ดีแล้วนะ เทนฮากกล่าว พวกเขามีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีเยี่ยม นักเตะภายในทีมก็ดี และฟุตบอลที่ทางเยอร์เก้นคล็อปป์ได้ทิ้งเอาไว้ก็ประสบความสำเร็จมากๆอีกด้วย แต่ผมมั่นใจเลยว่าอาร์เนอร์สล็อตเองมีความสามารถที่จะทำให้พวกเขาก้าวขึ้นไปอีกระดับได้ เขาจะมีการใช้บางส่วนจากฟุตบอลที่ทางเยอร์เก้นคล็อปป์ได้สร้างเอาไว้ แล้วจากนั้นก็ผสมผสานเติมเต็มด้วยการเล่นฟุตบอลตามแบบฉบับของเขาเองลงไป หากท้ายที่สุดเขาสามารถที่จะผสมผสานสิ่งเหล่านั้นเข้ากันได้อย่างลงตัว มันก็จะทำให้ลิเวอร์พูลในยุคของทางสล็อตเองนั้นมีโอกาสอย่างมากที่พวกเขาจะก้าวขึ้นมาและประสบความสำเร็จได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ